Case Study ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ลูก อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวอชิงตันซีแอตเทิล
ครับ
ลูกเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ตั้งแต่สมัยเด็ก เพราะพ่อแม่เล่าให้ฟังนี่เห็นไหมพ่อแม่สำคัญนะจ๊ะ
ครับ
ปลูกฝังตั้งแต่ยังเยาว์ และที่สำคัญก็คือได้ปฏิบัติธรรม ครั้งแรกที่วัดพุทธเมวูด1 อาทิตย์
ครับ
มีผลการปฏิบัติธรรมดีได้เห็นองค์พระในดวงแก้ว ยิ่งทำให้เชื่อมั่นในบุญอย่างมาก เห็นไหมถ้าตั้งใจจริงๆก็เข้าถึงทุกคนแหละ
ครับ
ตัวลูกได้ชักชวนคนมาสร้างบุญและมาร่วมรับฟังถ่ายทอดเสียงจากเมืองไทย บูชาข้าพระ โดยเริ่มชักชวนจากคนที่เรารู้จัก โดยลูกจะรับหน้าที่ต้อนรับและจัดเตรียมอาหารเพื่อบูชาข้าพระ
ครับ
และเลี้ยงคนที่มาทำบุญนั่งสมาธิ ช่วงแรก คนยังไม่รู้จักการบูชาข้าพระ เดือนแรกคนมา 5-6 คน เดือนต่อมาก็10 คน จนกระทั่งเพิ่มขึ้นถึง30 คนและจนล้นบ้าน
สาธุ
ตอนนั้นตัวของลูกทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพราะตรงนี้น่าสนใจมากครูไม่ใหญ่ปลื้มจริงๆเลยเนี่ยอยากให้มีพระและมีวัดพระธรรมกายอยู่ที่นี่เป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวซีแอตเทิล
อ๋อ
จากบ้านกันก็ร่วมใจกันกับหมู่คณะเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมซีแอตเทิลในช่วงปี 1996 ก็ได้ออกทำหน้าที่กัลยาณมิตรตามร้านอาหารในซีแอตเทิลเป็นชุดแรก
ครับ
บอกบุญสร้างองค์พระลานธรรมกฐินและทุกบุญที่ได้ทราบข่าวจากพระธรรมกายที่เมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และตัวของลูกเองทำงานเป็นกุ๊กในร้านอาหาร มาตลอด ต้องยืนผัดอาหารและอยู่หน้าเตาทั้งวัน ลุยงานทางโลกจนร่างกายทรุดโทรม แหมขนาดทรุดโทรมเนี่ยถ่ายภาพมานี่เต็มจอเลยเนี่ย
ครับ
รู้สึกปวดที่มือปวดขาและปวดไหล่ ในช่วงนั้นตรงกับช่วงที่มีกฐินคุณยาย สร้างมหาวิหารหลวงพ่อวัดปากน้ำก็อยากทำบุญ เกิดความคิดอยากทำบุญใหญ่
ครับ
แต่โอ้ตรงนี้ซึ้งมากเลยและก็ปลื้มเลย ต้องตัดสินใจถึง5 วัน
โอ้
เพราะ ปัจจัยที่จะทำเป็นเงินที่ตนเอง เก็บมาตั้งแต่เริ่มมาทำงานที่อเมริกา
โอ้
ซึ่งหวังว่าจะเอาไว้ใช้ตอนแก่เฒ่าชรา
ครับ
แต่ก็คิดและตัดสินใจได้ว่า ถ้าเราตายไปตอนนี้ เงินที่เราเก็บมาก็ไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วจะเป็นของใครก็ไม่รู้
ครับ
และมีความรู้สึกว่าต้องทำบุญกับหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ครับ
ซึ่งท่านเปรียบเสมือนโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า
โอ้
ส่งไปให้กับทุกส่วนทุกคน ที่ต้องมาชาร์จที่นี่
ครับ
ท่านก็มีธรรมกาย คุณยายก็มีธรรมกาย ตัวเราก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมกายและได้บุญกับท่านมากๆก็เลย ตัดสินใจทำบุญนี้1 ล้านบาท
สา ธุ
ทำแล้วก็มีความสุขปีติใจตลอดเวลา
ครับ
หลังจากนั้นลูกก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานสลายร่างของคุณยาย กลับมาจากงานสลายร่างคุณยายลูกก็ ตกงาน แหมทำไมบุญไม่ช่วยนี่ถ้าเป็นคนอื่นคิดอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ ตกงานได้ไม่กี่วันก็ประมาณ1 เดือนได้งานซึ่งดีกว่าเดิม
อ้าว
แหมทำไมบุญช่วยนะ
ครับ
<laughs> แต่ช่วงที่ตกงานนะลูกนั่งสมาธิน้อยลงจากที่เคยเห็นก็เลือนหายไป
อ่า
โธ่ลูกเอ้ย มันน่าเคาะกะโหลกนะลูกนะเนี่ย สามีมักจะหาเรื่องและมีปากเสียงกันเสมอ
อ๋อ
ก็ซ้อมกัน
ครับ
วอร์ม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  ประมาณเดือนธันวาคม2545ลูกก็มีความรู้สึกปวดหัว นั่งสมาธิไม่ได้ตัวร้อนวูบวาบ นั่งได้นะลูกนะร้อนก็ร้อนไปเราก็นั่งไป
ครับ
กลางเดือนธันวาปีเดียวกันแก้มข้างซ้ายตรงนี้น่าสนใจนะ ไม่มีความรู้สึกปากเบี้ยวไปด้านขวา
อ๋อ
เฉพาะช่วงบริเวณใบหน้า ก็พยายามอธิษฐานจิตให้หายประกอบกับการรักษาทางแผนปัจจุบันไปด้วย อธิษฐานจิตว่าถ้าหายแล้วจะได้ไปบอกบุญอีก
ครับ
ปรากฏว่าภายใน1 เดือนอาการต่างๆก็หายไป
อ๋อ
ปากหายเบี้ยวหน้าก็ดีขึ้นเป็นเหมือนปกติ แล้วก็ตั้งใจจะนัดแนะกับเพื่อนกัน กัลยาณมิตร
ครับ
เพื่อไปบอกบุญกันตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ไป ก็จะบอกเพื่อนในร้านอาหารที่ตนเองทำงานอยู่ ครั้งแรกที่เป็น ไปทำงานเพื่อนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เนี่ยบอกบุญมากไป
อ๋ออืม
ทำบุญมากไปเลยรับไม่ไหว
อ๋อ
แต่ก็ไม่โกรธ
ครับ
ก็จะยกตัวเองว่าเป็นเคสว่าถ้าไม่มีบุญอาจจะตายไปแล้วก็ได้
อ๋อ
คิดดีจังถูกต้องลูกเอ้ย
ครับ
มันเป็นวิบากกรรมที่เราทำมามันตามมาทัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็บอกบุญไปไม่หมดกำลังใจ แต่เขาก็ทำมานิดหน่อย มีช่วงหลังขาดบูชาข้าวพระมาบ้างหยุดบ้าง อยากไปร่วมงานบุญแต่ก็ลางานไม่ได้เพราะทางร้านอาหารจะขายดีช่วงเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
แต่ช่วงหลังจากที่หายจากอาการปากเบี้ยวก็ไม่สนใจ ลาได้ไม่ได้ก็หยุดไปเลย
ว้าว
โทรบอกเขาว่าหยุด1 วันเพราะรู้สึกว่าจะต้องเอาบุญก่อนเห็นไหม
ครับอ๋อ
ไม่ต้องลามาเลย
ครับ
เมื่อวันที่13 เมษายน 2546 ที่ผ่านมา อาการดังกล่าวกลับมาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้สลับกันจากแก้มซ้ายเป็นแก้มขวา
อ๋อ
จากปากเบี้ยวข้างขวาเป็นข้างซ้าย
อ๋อ
สลับกัน
ครับ
ครั้งนี้ที่เป็น อีกเพื่อนก็บอกว่า สงสัยบอกบุญมากไปเนี่ย
ครับ
<laughs> ปากเลยเบี้ยว
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนคนนั้น <laughs> เตรียมตัวให้ดี
ครับ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้หมดกำลังใจ
ครับ
มันต้องงี้นะลูกนะ
ครับ
นึกถึงบุญสร้างของพระสังฆธิการและทำบุญมหาสังฆทาน 3,000 วัดต่อไป
ครับ
เนื่องในวาระวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ 22 เมษายนที่ผ่านมา
อ๋อ
ตอนนี้ลูกไม่ได้ทำงานแล้วก็ใช้เวลานี้ปฏิบัติธรรม ฟังเสียงหลวงพ่อและนึกถึงคุณยาย ลูกอยู่อเมริกา ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่กำลังใจตอนนี้ก็คงจะมีแต่หลวงพ่อนะเจ้าคะ ที่เป็นกำลังใจให้ลูก เป็นเต็มที่เลยลูกเลย 1,000,000% เลย
ครับ
อยากจะขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ลูกอยากทราบว่าทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้ ทำผิดพลาดอะไรนะ่ะทำบุพกรรมอะไรมา แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร จึงจะดีคะ ให้หลวงพ่อช่วยแนะนำด้วยเพราะลูกนะอยากจะอยู่สร้างบุญกับหลวงพ่อและหมู่คณะเป็นนานๆค่ะ
ครับ สาธุ
มันเป็นวจีกรรมนะลูกนะ
อ๋อ
ในอดีตชาติ เคยเถียงพ่อเถียงแม่เอาไว้
ว้าว
อันหนึ่ง ในอดีตเนี่ย มันเป็นเศษกรรมที่ตามมา
ครับ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนั้นน่ะ เกิดเป็นหญิงสาวในตระกูลที่มีฐานะ
โอ้
และก็เป็นที่รักของบิดามารดา
ครับ
ประดุจดังแก้วตาดวงใจ
โอ้
ท่านจึงตามใจมาก ทำให้ช่วงแรกๆของชีวิตน่ะ ค่อนข้างจะเอาแต่ใจของตัวเอง เวลาบิดามารดาจะสั่งสอน ก็มักจะชอบเถียงแบบข้างข้างคูคู
โอ้
เอาสีข้างเขาถู
ครับ
เพื่อจะเอาชนะบิดามารดา
ครับ
บางครั้งก็มีนิสัย อย่างเนี้ย กับข้าทาสบริพาร
อ๋อ
โดยเฉพาะคนที่เขาคอยดูแลนั่นนะ ซึ่งเขามีอายุมากกว่านะ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงของตัว
ครับ
เขาน่ารักตัวมาก เมื่อพี่เลี้ยงเขาพูดแนะนำ เวลาตัวทำไม่ถูกนะ ก็ไปโกรธเขา
ครับ
ถึงกับตบหน้าเขามั่งตบปากเขามั่งก็มี
โอ้
ต่อมาภายหลังบิดามารดาก็ชักนำเข้ามาเจอหมู่คณะ
อ๋อ
ของเรานี่แหละ
ครับ
แล้วก็ชวนให้ลูกนั่นแหละทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา โดยแนะนำให้ลูกทำทานว่า ลูกเอ้ยทำเถิด ทำทานภพชาติต่อไปจะรวย
ครับ
แต่ตนก็เถียงว่า ไม่จริงหรอก คนนั้นให้ทานมีแต่จะยากจน
อ่า
คนที่ตั้งใจทำงานต่างหากถึงจะรวย
อ๋อ
ทำทานไม่เคยเห็นใครรวยเลย
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอย่างนี้นะ
ครับ
ว่า ยิ่งทำยิ่งจน
ครับ
ไม่มีรวยหรอก ทานไม่ทำ แต่ตอนหลังก็กลับใจได้หันมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ
อ๋อ
ที่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยมากก็เพราะวจีกรรมนี่แหละ
โอ้
ที่ไปดูถูกว่าการให้ทานน่ะไม่มีผลจริง
ครับ
คนเหน็ดเหนื่อยต่างหากจึงจะได้เงินมาที่เชื่อในชาตินั้น
โอ้
ไม่เกี่ยวกับการทำทานชาตินั้นเชื่ออย่างนี้
ครับ
ว่าคนต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเท่านั้นแหละถึงจะดี ถึงจะรวย ชาตินี้ลูกก็เลยจะต้องมาเหน็ดเหนื่อยนั่นแหละ
โอ้
วจีกรรมนะลูกนะ
ครับ
จะแก้ไขก็ต้องอดทน อดทน ทนหน่อยนะ แล้วมันจะไม่อดนะลูกนะ
ครับ
ถ้าทนแล้วไม่อดก็อดทนกันต่อไปนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ให้พูดแต่ปิยวาจากับทุกๆคน
ครับ
รวมทั้งสามี เทพบุตรที่อยู่ข้างกายนั่นแหละ แม้เขาจะพูดไม่ดีบ้าง ก็ควรจะพูดดีๆกับเขาทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็อย่าไปเครียดหรือไปวิตกกังวลจนเกินไป ให้ทำใจใสๆ หมั่นสั่งสมบุญให้เยอะๆให้มากๆเหมือนอย่างที่เคยทำนั่นแหละ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายไป
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ก็ควรจะควบคุมน้ำหนักหน่อยนะลูกนะ
อ้าว
ดูรู้สึกว่า มันเต็มจอ
ครับ
ให้ย้อนยุคตอนยังอ้อๆอยู่
ครับ
ฟิตร่างกายมันเช้งกระเดะ
ครับ
และก็ทานยาปัจจุบัน
ครับ
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ครับ
อยู่ในบุญ
ครับ
อธิษฐานจิตไปนะลูกนะเดี๋ยวก็จะดีเองละจ้า
ครับ
ชาติต่อไปก็ไม่ต้องแล่งกันละนี้
ครับ
อาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ สร้างบารมีกันอย่างเป็นสุขสนุกสนานบุญบันเทิงเลยนะลูกนะ
ครับ
นี่ก็เป็น case study สำหรับวันนี้